5 นาทีกับสารเคมีเกษตรวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอ ตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับวันนี้ผมมาตามหา แมลงหล่าในนาข้าวครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้มาในช่วงของ5
สวัสดีครับผม
นาทีกับเคมีเกษตรนะครับ วันนี้พี่ตีเล็กมาอีกแล้วครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ ผมขับรถขึ้นมาถึงจังหวัดพิจิตรอำเภอตะพานหิน นะครับ
มาทำไมพี่ตั้งไกล
คุณน่ะพาผมมาทำไม
<laughs> ก็มันมีการระบาดของ แมลงศัตรูพืชพี่วันนี้
คือเขานัดผมนะ ว่าพี่ขับรถขึ้นมาเลยจังหวัดพิจิตรตอนนี้ แมลงหล่ากำลังระบาด
ใช่ใช่
แล้วปรากฏว่าพอมาเมื่อวานมาขับรถไล่แหวกเมื่อเช้าผมก็ไล่แหวกตามทุ่งตามท่า
อืม
ไม่เห็นมีแมงหล่าเลยพี่
ก็มันเกษตรกรเนี่ยเขาเริ่มใช้สารเคมีกำจัดแมลงหล่าณตอนนี้นะครับ ก็จะทำให้มันเหมือน จากที่มันระบาดรุนแรงก็เริ่มเบาๆลงแต่ก็ยังมีในพื้นที่
ก็ยังมีการระบาดอยู่แต่ว่า
ครับยัง มีการระบาดอยู่
คือผมเสียดายที่ว่า มาแล้วเนี่ยผมอยากจะถ่ายรูปเพื่อเอาไปให้เพื่อนเกษตรกรเขาดูว่าอย่างนี้นะเขาเรียกแมงหล่า
โอ้เดี๋ยวผมพาไปพี่มันต้องได้นะวันนี้มันต้องมีรูป
เอาโอเคตอนบันทึกวิดีโอนะตอนที่บันทึกวิดีโอผมยังไม่มีรูปแมงหล่านะครับแต่ถ้าผมขับไปเจอผมจะถ่ายรูปมาแปะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็คงอาศัยพี่
เนาะ อ่า
Google เขานะครับหารูปมาแปะให้ดูนะครับอ้าวแมงหล่ามันคืออะไรพี่ตีเล็ก
แมงหล่าเนี่ยมันเป็นแมลงในตระกูลมวลชนิดหนึ่งลักษณะของมันก็คือจะเป็นตัวดำๆหรือออกไปทางสีน้ำตาล
ใช่ ตัวใหญ่ไหม
ตัวความยาวก็น่าจะอยู่ประมาณ 7-8 มิลลิเมตรพี่กว้างก็จะอยู่ประมาณ
เต็มที่
3-4 มิลครับในระยะที่โตเต็มที่
โอ้โหถ้างั้นตัวเล็กมากใหญ่กว่าเพี้ยกระโดดนิดนึง
ครับ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับแล้วเพื่อนเกษตรกรจะสังเกตได้ไงว่าแมงหล่ามันลง
พวกนี้ กลุ่มตระกูลแมงหล่าเนี่ยครับเวลามันลงมาอยู่ในแปลงข้าวเราเนี่ยมันจะค่อนข้างหลบกลางวันจะไม่เห็นตัวหรอกพี่ มันจะไปเห็นอีกทีก็คือช่วงเย็นๆมันจะออกหาอาหารออกกินนะ
มันจะกินกลางคืนคือเรียกว่า
ใช่กินกลางคืน
นอนกลางวันกินกลางคืน
กลางวันมันจะหลบซ่อนอยู่ตามกาบตามกอตามร่องระแหงของดิน
ครับ
ประมาณนั้นพี่
แล้วก็สามารถ
ดู
แมงหล่าจะดูดน้ำเลี้ยงนะครับ
ดน้ำเลี้ยง ที่กาบใบ
แล้วก็สามารถลงข้าวได้ทุกระยะ
โอ้โหตั้งแต่เริ่มแตกกอเลยพี่ตั้งแต่เริ่มแตกกอเลย
ถูกไหมครับ แต่ว่าพอแล้วอาการที่เวลาแมงหล่าลงแล้วสิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือ ใบ
ข้าวมันจะมีอาการใบจะออกคล้ายๆเหมือนใบไหม้ แล้วก็ออกจะเป็นลักษณะเหมือนกาบใบแห้งด้วย
โอเคถ้างั้นก็ไม่ยากในการสังเกตนะครับซึ่งถ้าเป็นขนาดนั้นเนี่ยถ้าแมงหล่าลงเนี่ยก็จะส่งผล
ครับ
ในเรื่องของผลผลิต
ถูกต้องครับ
ลดลง
ครับ
นะครับแล้วเรามีวิธีการกำจัดแมงหล่ายังไง ผมก็เรียกติดปากนะว่าแมงหล่าแต่จริงๆทางพิจิตรเรียกอะไรวะ
โอ้โหพี่มัน
แมงกระเบื้อง
อ๋อบางที่เขาก็เรียกแมงกระเบื้องพี่บางที่
แมงกระเลื่องเพลี้ยหล่าที่ผมก็ได้ยินนะ
แต่โดยส่วนมากก็เรียกอีหล่า
อีหล่า ตีหล่า
<laughs> มันแปลว่าน้องสาวหรือเปล่า
ใช่ใช่ตีหล่า <laughs> คือ
<laughs> อีหล่า
อ้าว อะไรหล่าหลาเนี่ยแหละครับก็คือแมงหล่าแต่ภาษาทางการเรียกว่าแมลงหล่า นะครับ
ใช่ครับ
ครับแล้ววิธีการ ป้องกันล่ะ
โหมันมีหลายวิธีพี่มันมีวิธีป้องกันแบบธรรมชาติโดยการ
ต้อง
ดึงน้ำเข้านาเพราะว่าพวกนี้มันจะหลบอยู่ตามรูระแหง
และตัวมันจะอยู่ใน
ของดินตามกกตามกอ
ใช่แล้ว
แต่ถ้าพอมีน้ำขังอยู่ ไม่เยอะมันก็จะอยู่เหนือผิวน้ำตามกอข้าวอยู่เหนือผิวน้ำแต่ถ้าเราดึงน้ำเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นวิธีการไล่ ไม่ได้กำจัดนะพี่เป็นวิธีการไล่แมงหล่า
แล้ว แล้วก็นอกจากนั้นด้วยวิธีการในการสูบน้ำเข้าไปแล้วก็มีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งคือ แมงหล่าเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ดีในพื้นที่ในสภาวะที่ข้าวแน่น ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ใช่พี่
อะไรทีนั้นวิธีการก็คือทำให้โปร่งทำให้โปร่งในที่นี้ก็หมายความว่าหนึ่งก็คือต้องกำจัดวัชพืช นะครับกลับไปดูคลิปผมนะครับว่ากำจัดวัชพืชใช้สารเคมีตัวไหนได้ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ลดจำนวนข้าวปลูกที่หว่านลงไป
อืม
เพราะว่าแมงหล่าจะอยู่ในนาหว่านเป็นส่วนมากเพราะนาหว่านเราหว่านแล้วต้นข้าวมันขึ้นเยอะ
ใช่เพราะนาดำจะมีพื้นที่โปร่งแสงค่อนข้างเยอะใช่ใช่
เพราะหน้าดำที่ข้าวมัน โปร่งมันจะเยอะนะครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเกษตรกรในเขตนาหว่านเนี่ยให้ลดจำนวนหว่านข้าวเขาลดไหม
ลดไม่ได้พี่เดี๋ยวผลผลิตน้อย
<laughs> ถ้างั้นก็กลับมาถึงจุดที่เราจะบอกเพื่อนเกษตรกรว่าต้องใช้สารเคมีเกษตรละถ้าในบ้านของเพื่อนเกษตรกรมีสารเคมีที่มีชื่อสามัญว่าฟิโพนิล
คาโบซันแฟต
อิมิดาคลอพิด
ถูกต้อง
พวกนี้นะครับถ้าเพื่อนเกษตรกรมีสารเคมีพวกนี้อยู่ในบ้านนะครับสามารถเอามาฉีดพ่นกำจัดแมงหล่าได้ด้วย นะครับไม่ต้องไปซื้อสารเคมีใหม่
อืม
ฉีดแล้วฉีดปุ๊บ
ตายปั๊บ
ฉีดปั๊บ
ตายปุ๊บ
ฉีดปุ๊บปั๊บ
ตายปั๊บปุ๊บ
โอเค ก่อนจากกันไปวันนี้ขอฝากเพื่อนเกษตรกรไว้นะครับว่าเวลาใช้สารเคมีเกษตรทุกชนิดนะครับ ก็ขอให้อ่านข้อบ่งใช้แล้วก็ปฏิบัติตามทุกครั้งที่ฉีดสารเคมีนะครับ สำหรับ5นาทีกับสารเคมีเกษตรของผมในวันนี้ก็คงจะต้องจบแค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คราวหน้าอย่าหลอกผมมาอีกนะ ค่าน้ำมันมันแพง
<laughs> พี่ ก่อนหน้านี้มันระบาดเยอะจริงๆมันเป็นปัญหาของเกษตรกรในจังหวัดพิจิตรเลยในบางพื้นที่นะตอนนี้นะครับ
ปั๊บ
ตายปุ๊บ
ฉีดปุ๊บ
ตายปั๊บ
<laughs> ผมก็เลยไม่เจอตัวถูกไหม
มันเลยตายปุ๊บปั๊บไปหมดเลยพี่
โอเค โอเคครับ
<laughs> สวัสดีครับ